ทั้งหมดเลยครับผมใช่ฮะทั้งหมดเลยครับผม
จะบอกว่าไม่ใช่งานของเราก็เป็นครับพี่น้องรวมทั้งหมดเลยศิลปินที่มาร่วมกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับวันนี้เป็นการรวมตัว ทำคอนเสิร์ตการกุศล
วันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าซึ้งใจจริงๆครับเพราะว่าศิลปินนะฮะมากันเพียบเลยพี่เจเจตรินครับช่วยโอเค
ไม่ใช่
นะฮะ
วันนั้นพี่มาทิ้งแล้วกับพี่ดรมนัส
ครับ
แล้วก็พี่เป๊กสัญชัย
ครับผม
วันที่ 28 จัดไปทิ้งแล้วแล้ววันนี้เป็นกลุ่มศิลปินตลกแล้วก็มาดีครับรวมตัวกัน
ใช่ครับ
โอ้วันนี้เยอะแยะมากมายเลย เมื่อกี้เห็นพี่เป็ดอยู่พี่เป็ดพี่ฮาน
พี่โน้ต
พี่โน้ต และพี่ถั่วงอก
แล้ว
เฮ้ยโอ้โห
ประมาณนี้ครับผม
มาตามความปฏิไก่อ่ะ
น้ำท่วมเลยฮะใช่ครับก็คือพอเราได้เห็นแล้วเราก็โอ้โหคือมันหนักจริงๆฮะก็เลยคิดว่า อยากที่จะช่วยเหลือแต่ว่าสิ่งสำคัญเลยฮะพี่บอลฮะครับผม ลูกพี่
ไม่คือจะบอกว่าเราได้คุยกันเพราะพี่นุ้ยตั๊กแจ๊ด พี่หลุยพี่ต้อยพอคุยปั๊บมันก็เกิดโปรเจกต์พอโพสไปปุ๊บศิลปินพี่น้อง ผมจำได้เลยจ้าคนแรกบอกพี่หนูมาด้วยจ้าพี่โหน่งรู้พี่โหน่งมาพี่น้องศิลปินทุกคนแบบร่วมใจมันก็เลยเกิดงานนี้เกิดขึ้นแล้วพี่เค โอเคก็เป็นคน ติดต่อสถานที่ลงเบียร์ให้ใช่ครับ นั่นแหละฮะแล้วก็ได้ ลุงเป็ดปาโนต ผู้หลักผู้ใหญ่ของวงการตลกเราที่คอยมา น้ำหม่ำมาคอยดูแลให้เรา
พี่หม่ำขนาดปวดคอยังต้องมานะ ปวดคอเส้นไงนอนทับเส้นไงกำเก่าด้วย
นอนทับ
เส้นบะหมี่โหน่งครับ
เส้นขนมจีนเท่งด้วย
นี่แกมาด้วยพี่หม่ำแกปวดหลังแกมา
จัดงานดีกว่าแล้วก็ไปเห็นเพื่อนพี่น้องศิลปินทุกคนแบบมันก็มีงานแหละแต่แบบพอพี่บอลพี่
ครับ
ประกาศจะมาแล้วก็เขาก็มาด้วยความเต็มใจรู้สึกซึ้งใจกับพี่ๆเขายังไงบ้าง
มันไม่มีคำว่าซึ้งใจต้องขอบคุณพี่นุ้ยพี่นุ้ยคิดเห็นยังไงครับพี่นุ้ยเชิญ
พี่นุ้ยฮะ
อันนี้พวกเราจริงๆแล้วนักแสดงหลายๆคนน่ะก็รักเหมือนพี่เหมือนน้องกันอยู่แล้ว แล้วคนไทยด้วยกันน่ะมีอุทกภัยหรือมีเรื่องเดือดร้อนใดๆอ่ะเราก็รวมใจช่วยกันเอาเราอาจจะลงแรงกันนะครับแต่พี่ๆหลายๆคนน่ะเขาก็ทยอยที่มีกำลังหน่อยนะเขาก็ช่วยเงินกันมาเยอะแยะมากมายมันใช้เงินเยอะไง
จริงๆเราก็ทำกันอยู่บ่อยๆอยู่แล้วฮะถ้ามีเหตุการณ์อะไรเนี่ยกลุ่มศิลปินตลกก็คือว่าตอนสมัยพี่โทและเป็นนายกพี่เป็ดเป็นนายก แต่ละคนเป็นนายกก็จะรวมตัวกันแต่วันนี้แก๊งก็มาดีครับก็เขารวมตัวกันและศิลปินตลกก็มาสมทบอีกทีหนึง
ไม่ใช่พี่กิฟมานี่ ก็เชิญ
เป็ด
เขาไม่เคยทิ้งกัน
ไม่ทิ้งครับไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
เรารักกัน
ครับ
เขาบอกว่าตลกไทยจับมือกันไว้ไม่ใครวะ
คุยนี่ไม้นี่
อ๋อเขาบอกตลกไทยจับมือกันไว้ไม่เคยทิ้งใครครับดูครับนี่ครับ
เฮ้ย
พี่นุ้ยเอาไงดีพี่
เอาไงดีจากหลังรถพี่เป็ด
คนอะไรไม่เคยเห็นมาก่อนเลยเล่นที่ไหนใครก็จับได้
จับไม่ได้
ของภาคใต้ที่สงขลาหาดใหญ่ก็คือก่อนหน้านี้คือท่วมหมดเลยแต่ตอนนี้ก็คือลดแล้ว
ลดแล้ว
นี่
ครับครับใช่ใช่
แล้วเงินทั้งหมดวันนี้ เรามอบให้กับองค์กรทำดีพี่บุ๋มปนัดดา
จ
ริงๆตอนแรกพี่บุ๋มจะมาแต่นี่เดี๋ยวส่ง เลขาพี่ใช่
ตัวแทน
เพราะว่าพี่บุ๋มอะตอนนี้พี่บุ๋มอยู่ที่หาดใหญ่
ครับ
อยู่ที่หาดใหญ่เพราะว่าเขาบอกว่าบอล ตอนนี้มันฟื้นฟูเยอะมากเยอะมากนั่นแหละครับบางคนบอกเอ้ยทำไมเราเพิ่งมาทำต้องบอกว่าในการรวมศิลปินไม่ใช่ง่ายนะครับ
ใช่ครับ
นั่นแหละครับผม
จริงๆไม่อยากทำครั้งเดียวนะเพราะว่าการฟื้นฟูมันใช้เงินเยอะน้องบอล เยอะมากครับผมต้องบอกก่อนแต่ละบ้านเราเห็นไหมออกมาล้างบ้านกันเนี่ยแล้วงบเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่
ผมต้องบอกว่าภาครัฐเขาก็ช่วยในส่วนของภาครัฐอันนี้ส่วนของภาคประชาชน พี่น้องกันนะฮะโดยฐานะเราเป็นนักแสดงด้วยเอาคนใต้หรือว่าภาคไหนก็แล้วแต่ต้องดูพวกเราทำการแสดงหมดแหละเราจะ ทำให้ทุกๆคนเนี่ย
เหมือนสมัยเราอยู่ลูกทุ่งเราก็ไปเดินสายใต้ ใช่ไหมไปเดินสายใต้
หาดใหญ่เลย
ใช่กินนอนวัดคอหงใช่
ใช่เมื่อก่อนวัดโคกสมานคุณก็นอนอยู่ที่นั่น
นี่จำได้
เนี่ยสมัยก่อนต้องปีพศ19
วัดคอหงนี่จำได้จริงนะ
ใช่เจ๊กิ๊บไปแล้วเห็นแล้วบรรยากาศเป็นไงไอ้เจ๊
อยากวาย
อยากตาย
จริงๆแล้วอะผมอะมีโปรแกรมจะลงหาดใหญ่คือวันที่30พฤศจิกาก็คืองานเชิญยิ้มเชิญอร่อย
ใช่ครับ
ก็ต้องยกเลิกหมดเลย ทีเนี้ย เรารู้สึกว่าเวลาเราไปใต้เราก็ต้องโพสต์เพื่อให้พี่น้องแล้วบางคนก็ขับรถมาไกลๆมาดูเราอย่างเงี้ยเสียเงิน ฉะนั้นแล้วเราจะ นิ่งนอนใจ มันไม่ได้นะพี่นุ้ยเนาะนั่นแหละครับ
9,000 น่ะมันไม่พอหรอกพวกเราเลยต้องรวมใจกันนะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมไม่นั้นช่วยเหลือกันไม่ได้หรอก
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกระบอกเสียง
ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับ
ที่จะหาเงินไปช่วยดูแลทางพี่น้อง
เอาไปสมทบเขาว่างั้น
สมทบดีกว่านะฮะไปช่วยสมทบนะฮะ
ช่วยกันครับผม
คืออาชีพพวกเราเนี่ยคือช่วยสังคมอยู่แล้วต้องสมัยก่อนตลกขึ้นฮอไปกรมขวัญทหารชายแดนอะไรเนี่ยคือถ้ามีการไปของขวัญทหารชายแดนเนี่ย
ตีมอเราก็เคยไป
ไป
เดินกลมกลืนกับคนแถวนั้นเลย
ตีมอ
จ
ำได้ไหมจำได้ไหม
ไม่แป๊ดตลาดภู
ไม่แป๊ดไม่แป๊ด
ใช่
ครับ
แป๊ดพระประแดงไม่แป๊ดพระประแดง
อย่างในพัฒนาดูแลบางที่บางพื้นที่มัน ยัง ไม่ถึงทั่วถึงอะไรอย่างนี้เราอยากจะเป็นกระบอก ศิลปินตัวแทนให้หน่วยงานต่างๆเข้ามาดูแลบ้างไหมครับกับ
ไม่ผมว่าตอนนี้หน่วยงานลงหมดแล้ว
เขาลงหมดแล้วเหรอครับนะฮะทีนี้มันก็ต้องหาวิธีช่วย บางคนเราให้สมมติให้ข้าวสารไป แต่เขาไม่มีหม้อหุงข้าวไม่มีไฟก็ไม่สามารถหุงได้บางทีมันมีหลายปัจจัยด้วยกันนะฮะก็ต้อง
นายกสงขลาก็ยังไม่ทิ้งเลยเขาโดนด่าโดนว่าอะไรเขาก็ลงไปช่วยเหลือให้เต็มที่นั่นแหละ
อย่างเงินเยียวยาล่ะคะบางบ้านแบบ 9,000 อย่างเงี้ยมันมีปัญหาค่อนข้างจะเยอะในมุมมองเรามองยังไงบ้างครับ
ใจเย็นสักนิด
ก็ใจเย็นครับจริงๆมันเพราะการที่จะช่วย เพราะบางคนเนี่ยบัตรประชาชนหายทั้งบ้านเขาหายไปหมดเลยสำเนาทะเบียนบ้านก็ไม่สามารถระบุตัวตนได้อะไรอย่างนี้ก็ค่อยๆต้องใช้เวลาครับ
ออนไลน์ อะไรก็โอ้โหอะไรมันวิบากมากอะครับต้องใจเย็นกันครับ
นึกอะไรไม่ออกหรอก
ครับนึกอะไรไม่ออกครับ
นึกไม่ออก
นึกไม่ออกครับเอาตัวรอดก็พอแล้ว
อย่ากำหนดว่าแค่อาทิตย์เดียว เดือน2 เดือนให้นะครับ
นะครับ
เดี๋ยวก็ค่อยๆคลี่คลาย
ฮะ
อย่างไรคนค่อนข้างกับขวัญเสียขวัญหายแบบบ้านพังทลายทุกอย่างสิ่งทุกอย่างมันไปกับน้ำแล้วอยากจะให้กำลังใจกับคนที่แบบเป็นแฟนที่นู่นหน่อย
ถึงบ้าน
ไปตักก่อน
เอางี้ดีกว่าเอาตัก
ครับก็เราเองก็เห็นนะครับ คือเห็นแล้วมันแบบมันก็ เศร้าจิตใจนะฮะเราก็เลยมาจัดงานนี้นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญนะฮะเราไม่หักค่าใช้จ่ายเลยนะฮะไม่มีการอย่างเช่นว่าพอคุณมาซื้อบัตรนะฮะเราไม่มีการหักค่าใช้จ่ายคือเราให้ทั้งหมดเลยนะครับผม
เจ้าของสถานที่ด้วยนะ
ใช่ครับ
โรงเบียร์
โรงเบียร์
เจ้าของโรงเบียร์
นะครับประมาณนี้ครับผม ช่วยกันนะครับผม ครับ
แล้วขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่ที่ วันนี้นำเงินมาสมทบกับพวกเรา ใช้คำว่า โหเยอะพอสมควรเลยผมกราบขอบคุณพี่น้องศิลปินนักแสดงนักร้องทีมงานแดนเซอร์ แล้วพี่น้องที่ซื้อบัตรมาดูในวันนี้ถือว่าทุกคนมาร่วมบุญกับเราจริงๆผมกราบขอบพระคุณจากใจจริงๆเลยครับ
ใจเย็นๆก่อน
เพราะว่าพี่หม่ำเป็นคนรักคนใต้ไง
เขาอาจจะกินอยู่อาจจะไม่ได้มอง
อ๋อเหรอ
อาจจะกินน้ำกินอะไรอยู่เปิดไฟสว่างสิครับ
เอาเปิดไฟสว่างเลยครับเปิดไฟสว่าง
เนี่ยจะได้เห็น
24,045 บาท
25,045
25,045 บาท
มีใครให้ 25,050 แค่
มีไหม
แค่นี้เอง บังมัดครับ บังมัดเดี๋ยวจะไปหาที่บ้านตอนบังมัดเข้าห้องน้ำจะไปเช็ดขี้ให้กับบังมัดครับ